สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูงานซ่อม บอร์ดตู้เย็น สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ toshiba นะครับ มันมืดแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็นมาดูวงจรนะครับ ก็อาการเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลองเทสคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ เป็นของช่างนะครับ เขาแจ้งมาว่า เครื่อง ไม่ทำงาน นะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ไม่แน่ใจว่าตัว คอมเสียหรือว่าตัวบอร์ดเสียนะครับ ก็เลยให้เอามาเช็คบอร์ดเช็ค คอมดูครับ ก็ ช่างสั่งคอมตัวใหม่มานะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ลองกับคอมในเครื่องใช้งานไม่ได้ นะครับ แต่ว่าเอาคอม อีกรุ่นหนึ่งมาต่อใช้งาน ข้างนอก นะครับ ใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมมาลองแล้วนะครับ คอมที่เอามาให้ นะครับโอห์มเท่ากัน กับตัว ในเครื่องนะครับเท่ากันค่าขดลวดเท่ากัน แต่ค่าของตัวนี้ต่ำกว่านะครับตัวนี้ประมาณ8โอห์มนะครับตัวนี้ประมาณ 14-15 โอห์มนะครับกับตัวนั้นเท่ากัน ทีนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่ว่าตัวโอห์ม มันเท่าไม่เท่านะครับ ที่ว่าตัวนี้มันทำงานได้ แต่ว่า ตัวนี้8โอห์มเนาะ ตัวนู้น 14 เท่าตัวนี้นะครับ ทำไม ตัว 14 กับตัว 8 ก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแรงดันนะครับ โดยปกติแรงดันคอมเพรสเซอร์เวลาเติม น้ำยาทำไมครับ เวลาน้ำยามันตึงน้ำยามันมีแรงดันเยอะตัวคอมก็จะโหลดกระแสเยอะนะครับพอตัวคอม โหลดกระแสได้ในระดับหนึ่งนะครับมันก็เราเลือกเติมน้ำยาตามโหลดกระแสของคอมด้วยเนาะ นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยชำนาญตัวเรื่องน้ำยาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องวงจร นะครับ ตัวนี้มันเสียที่วงจรนะครับ สรุปตอนนี้คือมันเสียที่วงจรไม่ได้เสียที่ ตัว คอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้ผมลองอยู่นะครับลองเครื่องทำงานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมวัดให้ดูนะครับเป็นตัว เรียกว่าอะไร ตัวไฟ 300 โวลต์นะครับ ตัวบริดจ์ไดโอดที่แปลงไฟมา จาก 220 โวลต์นะครับ AC ครับมาเป็น DC นะครับ ก็มันจะได้ประมาณ 300 3.10 นะครับ 3.11 โวลต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ไฟตกนะครับ ขึ้นอยู่กับไฟบ้านด้วยนะครับ บางทีมันมาไม่เต็ม 220 โวลต์เนาะ ขนาดมันจะเป็น 210 โวลต์อะไรอย่างเงี้ย 215 โวลต์นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะแปรผันตามนะครับ แล้วก็ ค่าของบอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับ ก็ สรุปก็คือ ขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานที่แรงดัน สูงนะครับ แรงดันสูงกว่าปกติ ซึ่งมีน้ำยาที่มันมีน้ำยาอยู่นะครับ ก็ ที่ผมสังเกตได้คือเวลาผม ใช้คอมตัวนี้ที่ไม่มีน้ำยานะครับ เดินเครื่องนะครับ ขณะไม่มีน้ำยาเดินเครื่องมันทำงานได้นะครับ แล้วก็ขณะมันที่รันรอบสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆพอรอบสูงจัดเครื่องก็จะตัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขณะที่รอบต่ำเอามืออุดลม นะครับ อุดท่อลมออกนะครับ เครื่องก็ตัดเหมือนกัน แสดงว่าถ้ามันมีโหลด ถ้าตัวคอมเพรสเซอร์ดึงกระแสเยอะ ก็จะทำให้ เครื่องตัดนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าตัว นี้มีปัญหานะครับ ตัวคาปา ตัว กรองกระแสตัวเก็บประจุของชุดไฟ 300 โวลต์นะครับ ตัวนี้ตัว DC 300 โวลต์ตัวนี้นะครับทำให้มัน กระแสมันตกนะครับ ก็อาการเนี้ยมันจะเจอบ่อยเลยในพวก ตัว เครื่อง เรียกอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเลยนะครับ พวกทีวีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีชุดแรงไฟ switching ที่เป็น ตัว C ตัวนี้นะครับ ก็จะ มีปัญหานะครับ ก็สรุปนะครับตัว C ตัว 400 โวลต์เนี่ยนะครับ ตัว C กรองไฟของ 310 โวลต์ 11 โวลต์เนี่ย มีปัญหานะครับ เสื่อมนะครับ ทำให้เวลาคอม มันดึงกระแสสูงนะครับ ไฟตรงนี้ตกทำให้ตัว IPM เนี่ย จ่ายกระแสไม่พอทำให้มันน็อกตัวเองนะครับ มัน คล้ายๆเพราะว่าไฟตกนะครับ มันก็ตัดวงจร ไปนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่มี อะไรน่าสงสัยอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้คือทำงานได้นะครับ ผมรัน เครื่องไว้อยู่นะครับ แล้วก็อากาศก็ เครื่องก็เย็น นะครับ เครื่องเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ ทำงาน ปกตินะครับ แต่ว่าตัวคาปาตัวนี้ เดี๋ยว ก็จะหาตัวดีๆใส่ไปนะครับ โอเคครับ ก็ ให้เป็นแนวทางนะครับ